สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเคี่ยวทดลองเคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวตั้งแต่หกโมง หกโมงเย็น จากเนี่ยขอบน้ำตาลอ้อยที่คั้นน้ำขายเหลือจาก คั้นน้ำขายสองวันแล้วก็มาเคี่ยวน้ำตาลเนี่ยจากขอบเนี้ย เคี่ยวอยู่สามชั่วโมง ตั้งแต่หกโมงตอนนี้ประมาณเกือบสามทุ่ม ห้าโมงครึ่งหรือหกโมงนี่แหละตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่ง ใช้เวลาเคี่ยวอยู่ สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง นี่เขาจะเกิดดอกขึ้นมา ดอกใหญ่ๆแบบนี้แปลว่าน้ำตาลคงใช้ได้แล้ว เนี่ยมือใหม่ มือใหม่หัดทำน้ำอ้อย หัดกวนน้ำอ้อยเหลือเหลือจากน้ำอ้อยที่เอามาขาย คั้นน้ำสด เมื่อเรามันเก็บขายไม่หมด สองวัน เราก็จะมาเคี่ยวทำน้ำตาล ทำน้ำตาลอ้อย เนี่ยพอได้ขนาดนี้แล้ว เป็นดอกดอกใหญ่ๆเขาฟองขึ้นดอกใหญ่ๆอย่างนี้แล้ว เราก็จะยกออกมา ขออนุญาตครับวันนี้คนเดียว ไม่รู้จะยกไหวไหม กระทะ อึบ ยกกระทะออกแล้วก็มาเท แล้วก็มาเทใส่หม้อที่เราเตรียมไว้ เตรียมไว้ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเราจะเทไว้เท เทใส่หม้อไว้ ปึ๊บ นี่ โอ้ เทใส่หม้อแล้วก็ไปแช่ แช่น้ำเย็น มือใหม่มือใหม่หัดทำน้ำอ้อยครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ไปตั้งเอาน้ำเอาน้ำเปล่า อันนี้เราก็จะกวน กวนกวนเขา ให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำเย็น เอามาแช่น้ำแช่น้ำเย็น แช่น้ำธรรมดานี่แหละให้เขาเย็นลงแล้วเราก็จะกวน กวนให้เขาเป็นให้เขา คืนตัว ให้เขากลายเป็นน้ำน้ำอ้อย กวนกวนไว้แล้วก่อนให้มันเย็นลงสักนิดเราก็ไปเทใส่ภาชนะ สามชั่วโมง กวน ตอนนี้เขาเริ่มเหนียวแล้วนี่อาจจะ อาจจะ เคี่ยวนานเกินไปน้ำตาลออกจะเข้มๆหน่อย ขออนุญาตครับ มือใหม่ หัด ทำน้ำอ้อย เดี๋ยวเราจะไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ผมเตรียมไว้ก็คือจานแต่ตอนนี้รอให้เขาเย็นหน่อย ตอนนี้คิดว่าแข็ง ความหนืดเขาได้แล้วล่ะเขาเป็นดอกใหญ่แล้ว ครั้งแรกกับการทำ น้ำตาลอ้อย ทำเรือจากน้ำคั้นน้ำตาลสดเอาไว้ขายแล้วก็เอามาทำน้ำอ้อย เดี๋ยวเราจะเอาใส่ภาชนะ เทใส่ภาชนะหนึ่งกระทะใหญ่ จะได้ประมาณหนึ่งถ้วยอ่ะ ขออนุญาตครับแป๊บหนึ่ง นี่ วันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนี่เราจะเอาใส่ถ้วยภาชนะอันนี้แหละ ใส่เก็บไว้ เราไม่ได้มีถ้วยพลาตรงพลาสติกอะไรหรอกเดี๋ยวจะเทใส่นี่ไว้ เขาเหนียวเหนียวแล้วเดี๋ยวเขาคงจะเย็นลงพอเขาเย็นลงแล้วเดี๋ยวเขาคงจะแข็งตัว ตอนนี้ใช้น้ำ คนๆไว้ให้เขาฟองอากาศเขา หายไป นี่เขาเริ่ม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 จะแข็งละ เดี๋ยวก็เอามาเทใส่ถ้วยให้เขาเกาะตัวกัน คิดว่าใช้ได้ นี่เดี๋ยวก็มาเท เหนียวแล้วนี่เดี๋ยวเขาเป็นก้อน เหนียวนี่หยดนี่ เวลาเขาโดนความเย็นแล้วเขาจะเหนียว ความเหนียวเขาจะเกิดขึ้นมา คิดว่าน่าจะได้แล้ว แล้วก็เทใส่ภาชนะถ้วยที่เราเตรียมไว้ คงจะได้แค่ถ้วยเดียวหนึ่งกระทะ ลุ้นกันจะได้ถึงถ้วยไหม โอ้โหได้หนึ่งถ้วยพอดีเลย หนึ่งกระทะใหญ่ เคี่ยวไปเคี่ยวมาเหลือหนึ่งถ้วย ผลการ จากการทำน้ำตาล ครั้งแรก มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดู อันไหนที่เขาทำกัน เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดู ฝากติดตาม ช่องจ่าถมลมโชยด้วยนะครับ นี่แหละเราเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาทดลองทดลอง ให้ดูให้ชมกัน ฝากติดตาม กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ นี่แหละครับการทำน้ำอ้อยครั้งแรก ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ